วันนี้ก็ นั่งรถผ่านเห็นโยมมี เครื่องจักรเย็บ ว่าจะมา ไถ่ถามสุขทุกข์เสียหน่อยนะ โยมทำอะไร
อะไรคะ
ทำอะไรเนี่ย
เย็บผ้าค่ะ
เย็บผ้าตาเห็นดีไหม
ก็ไปทำมาพระเทพท่านเมาใจโรงพยาบาลสุขมิตรสุพรรณก็เลยไปทำมาค่ะ
นี่จากรุ่นนี้โอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้ไม่ทราบค่ะซื้อต่อเข้ามา
นี่คือ
ซ่อมกางเกง
ซ่อมกางเกงอ๋อ แล้ว รายรับเป็นไงบ้าง
เสร็จแล้วก็ไม่มาเอา
ฮะ
เสร็จแล้วก็ไม่มาเอาเยอะมาก
อ๋อเอาเกงมาให้ทำเสื้อผ้าพอเย็บเสร็จแล้วชุนเสร็จแล้ว
จ้า ไม่มาเอาจ้า
ไม่มารับ
จ้า
แล้วทำไงทีนี้
ก็บางทีเขาก็เอาสตังค์ไม่ว่าจะเมื่อวันซืนนั้น สี่สองเจ้า400เข้ามาให้ไว้250เขาก็เอาผ้าไปหมดแล้วอีก150เขาว่าจะมาให้เขาไม่เอามาให้
โอ้โห แล้วถามจริง ได้ทุกวันนี้ไหม
ไม่แน่จ้ะ
ไม่แน่
บางวันก็ได้20 30บางวันก็ไม่เลย เสร็จแล้วก็ไม่มาเอา
แล้วลูกๆโยมล่ะขอโทษนะโยม
แล้วก็ เลือก3คนก็เลือกคนที่ซ่องที่เขาให้อยู่เดือนละ2,000น้องอะไรเงี้ย แล้วเสร็จแล้วคนโตก็ คนที่3ก็ว่าถูกหวยธกส10 ล้าน
โอ้
จ้ะที่10 สิงหาปี59
แล้วเขามาให้ไหม
เขาเคยมาให้ปีก่อนนั้นให้เนี่ยคอยใส่บาตรปีใหม่ที่ตรงเต็นท์เนี่ย เขาเอานมเปียมาให้เท่านี้อันหนึ่ง
เหรอ
จ้ะแล้วเมื่อไปกายก็นมเปียเท่านี้อันหนึ่งแล้วก็นมส้มคอคดคอดฟ้าดำขวดหนึ่งก็คือจบ
ถูก10 ล้าน
จ้ะ
ได้หนุ่มเปี้ย
ได้นมเปีย2อันกับนมส้มคอคอดขวดหนึ่ง
แล้วโยมไม่ขอเหรอ
ก็จบ ไม่เคยข้อใครค่ะ ถ้าใครอยากให้ก็คือละ
ก็ไม่ใช่ใครลูกเราเอง
ไม่เคยค่ะ
เราเลี้ยงเขามาเกิดเขามา
ไม่เคย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
77ค่ะ
และตาจะ ชัดเห็นชัดเหรอ
ก็ตอนนี้ก็รู้สึกก็มันตามอายุค่ะตอนทำใหม่ๆก็สว่างดี
มือ เนี่ยมือสั่นหรือยัง
มือไม่สั่นแต่ตอนนี้ไปฉีดไอแอตตามา ที่14 สิงหาที่วัดโคกแขก ก็22 สิงหาก็มาฉีดไข้หวัดใหญ่ ก็คือตอนนี้เป็นมากเลยค่ะ สะโพกนี่ปวดขาชาเจ็บร้อน
แล้วอยากจะพักไหม
ผักก็ไม่มีตังค์ใช้ค่ะแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนทำบุญทุกวันนี้ก็ทำบุญทุกวัน
เอางี้เดี๋ยวถ้าจะมาเอาเงินไว้ให้โยมใช้ แล้วโยมพักสักเดือนได้ไหม
โอ้ยพระก็ไม่มีจะใช้อะจ้ะ
ไม่เดี๋ยวจะมาจะช่วยไว้ให้เป็นหมื่นเลย
โอ้ยจะไม่ให้มาใช้ได้มาให้ได้ยังไงอะ
ให้ ทำไม
แล้วเอามาให้ได้ยังไง
ธรรมาช่วยไปทั่วหมด โยมไม่เคยดูเหรอธรรมสัญจร
ไม่เคยจ้ะ
ไม่เคยได้ยินข่าวว่ามีพระองค์หนึ่งเดินแจกเงินชาวบ้านนะ
ไม่ทราบ
ไม่มีใครพูดเลย
ค่ะ
โอ้ ธรรมาก็ช่วยไปทั่ว แต่ยิ่งใครทุกข์ยากลำบากและยิ่งสู้ชีวิตเองด้วยแหละ ธรรมาเราอยากจะช่วยเลยล่ะ <laughs> แล้ว อันนี้ งานเข้ามาวันนี้เหรอ
จ้ะ
เท่าไหร่วันนี้นี่ ซ่อมเท่าไหร่ตัวนี้
ก็ยังไม่รู้จ้ะ เพราะทำเสร็จแล้วถึงจะ
อ๋อ
คิดสตังค์จ้ะ
เดี๋ยวนี้ยังว่า บางทีกางเกงมันก็ถูกลงเพราะว่า
จ้ะ
เดี๋ยวนี้ สินค้ามันก็ตามแผงลอยมันก็ถูกลงมันไม่เหมือนของห้าง
จ้ะ
ทีนี้คนก็ไม่ค่อยจะซ่อมเพราะถ้ามันทำไว้ ถ้า20 30 40ก็อาจจะซ่อมอยู่แต่พอเป็น100 200ก็จะไม่ซ่อมแล้ว
จ้ะ
แล้วทานข้าวยังเนี่ย
ก็ไม่ได้ทานมาแต่แล้วเสร็จแล้วบ้านงานนี้เขาเอานมจีนมาให้ค่ะ ก็เลยทานนมจีนไป
แล้วตอนนี้โยมอยู่คนเดียวเนี่ย
ค่ะ
โอ้ลูกถูกรางวัลตั้ง10 ล้าน ได้ขนมเปี๊ยะ2 ชิ้น น้อยใจไหม
ไม่น้อยค่ะ
สู้ๆ
จ้ะ อะไรเกิดก็ต้องเกิด
แล้วสามีล่ะ
เขาดีจัดอยู่14 ปีลูก4 คน ก็ต้องทิ้งเขา พาลูกเอาลูกกลับบ้าน
ยังไง
ก็อยู่คนเดียว แบบว่าอยู่กันมา 14 ปีไม่เคยรับผิดชอบอะไรทั้งนั้น
อยู่กัน 14 ปี อ๋อ
ก็คนลูกกลับบ้าน
เหรอ
จ้ะ
อ่ะ ฮะ ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยว ก็เอางี้เดี๋ยวเราก็ช่วยโยม เดี๋ยวอย่างนี้ โยมมีงานค้างอยู่ กี่ชุดตอนนี้เสื้อผ้า
วันนี้ที่เขาจะมาเอา กางเกงนี่2 ตัว
อ๋อ
นะ ตัดผ้าตัวหนึ่งก็เบิ้ลผ้าตัวหนึ่งแล้วอันนี้มาจากแม่กอง
โอ้
ก็ใส่ยาง กับ2 ตัวนี้ซ่อมจ้ะ
เดี๋ยวนี้ขาดขาดนี่ เขาปล่อยให้ขาดก็เป็นแฟชั่นเลยนะ
จ้ะ จ้ะ
โยมมาเย็บไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้พอขาด
เนี่ยตอนนี้เข้ามาให้เย็บมาให้ชุนตรงนี้
เอาเย็บแล้วเหรอปกติเขาจะให้ขาดขาดนะเดี๋ยวนี้
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
สมัยตามมาขาดโดนตีเลย
จ้ะ
เดี๋ยวนี้เขาโชว์ขากัน เอาอย่างนี้เดี๋ยว โยม นึกถึงเรื่องเวรกรรมอะไรไหม
เลยค่ะ
เราทำกรรมอะไรไว้หนอ
ก็ไม่รู้ค่ะ
มีลูกแล้วเนาะ ทีแรกหวังว่าได้พึ่งใช่ไหม ทีแรกเลย
ก็อย่างนั้นแหละค่ะ ก็ไม่ค่อยคิดอะไรจ้ะ
กลายเป็นว่าสามีก็ไม่ได้ดูแลเราต้องมาเลี้ยงลูก4 คน
จ้ะ
สุดท้ายก็ยังจะมาเลี้ยงตัวเองอยู่แต่ลูกโตมาแล้วนะ
จ้ะ คนเล็กก็ตายอายุ25 3 เดือนกับ2 วัน คนเล็ก ก็ตายไปนานแล้วจ้ะ ต้องมาปี46
เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะมา อยากให้โยมได้พักสายตาสักเดือน2 เดือนเดี๋ยวเอาเงินช่วยโยมให้ใช้ สัก 30,000
โอ้ยอะไรทำไมมันเงินอะไรทำไมมากงั้นล่ะคะ
ไม่เป็นไรกรรมดีที่โยมทำไว้ถึงเวลาก็ บุญมันก็ส่งผลให้เอาเงินให้โยม 30,000 แล้วต้องหุงข้าวเองหรือซื้อข้าวถุงกิน
หุงเองค่ะ
อ๋อหุงกิน
ก็ต้องหุงมาวัดทุกวันนะจ๊ะ วันละ
30,000อันนี้โยมรับนะปึ้งละ 10,000 นะ
คุณพี่รับนะคะปึ้งละหมื่นนะท่านเจ้าคุณให้คุณป้านะคะ
ก็ไว้ไปพักและเก็บไว้ ยังชีพไว้นะ เอาข้าวมา8 ลูก แล้วกับข้าวมา
แล้วลูกพ่อมาจากไหนคะ
สระบุรี
ในกระเป๋าเสื้อ
พระราชวชิรญาณรังสีนะ เป็นเจ้าหน้าจังหวัดอยู่สระบุรี โบสถ์ไปทั่วแหละแต่ต้องบุญสัมพันธ์นะ เมื่อกี้จะมานั่งรถผ่านเอ๊ะโยมคนนี้นั่งอยู่เดี๋ยวลงว่าไถ่ถามสุขทุกข์ขึ้นมา เห็นเย็บผ้าอยู่ ก็อยากให้พักสายตาสักพักก่อน นะ และที่ปวดเอวปวดอะไรจะได้เบาบางลงนะ
ตั้งแต่ฉีดยาเนี่ยรู้สึกมันจะยิ่งมากขึ้นนะคะมันเป็นมาก
อ๋อตั้งแต่ฉีดวัคซีนเหรอ
จ้ะ
บางคนก็มีผลข้างเคียงเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่บางคนเป็นโรคกับดีขึ้นก็มีอีก
จ้ะ
ก็สู้ๆนะ
จ้ะ
เพราะว่า ชีวิตเรามันก็มีกรรมเป็นแดนเกิดเผ่าพันธุ์ติดตามแล้วก็ให้ผล สู้จนกว่านู่นแหละ กรรมดีชนะกรรมที่ไม่ดี ถ้าโยมท้ออีกมันก็ยิ่งทำให้เรา อ่อนแรง
จ้ะ
แต่ตราบใดเรายังสู้ถึงเหนื่อยไงก็ยัง ไปต่อได้
จ้ะ
จนกว่าโยมไม่มีแรงกาย
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ
อาสาธุ แล้วเวลานั่งเคยพุทโธบ้างไหม
ไม่ค่อยได้มีเวลานะคะ
ไม่ต่อไปเนี่ยนั่งอยู่บ้านก็กำหนดลมหายใจก็ดูลม นั่งพุทโธอยู่ข้างในใจเนี่ยพุทโธ เนี่ยนั่งข้างในไม่ต้องออกเสียงพุทโธ เดี๋ยวมีวิทยุให้เอาวิทยุมา นี่ เอามาตั้งนี่มา นี่คือวิทยุ วิทยุนี้ ใช้เสียบไฟ